กินข้าวไม่ได้เลยค่ะ อ้วกอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็ลุกจากเตียงไม่ขึ้นด้วย น้องนุ่มๆมีวิธีแก้ไหม น้องนุ่มมีวิธีแก้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ กินโปรตีนของน้องนุ่มๆเลย เพราะว่าพี่ๆไม่มีแรงทานข้าว หรือว่าอ้วกอย่างเดียว กินอะไรก็เหม็นอาหารใช่ไหมคะ เจ้าโปรตีนของน้องนุ่มๆเนี่ยสามารถกินทดแทนมื้ออาหารได้เลยค่ะ จะกินรสไหนก็ได้นะคะ มีทั้งสองรสชาติค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ หรือว่าชาเขียว หอมอร่อยสดชื่นทั้งคู่ค่ะ พี่ๆบอกว่าโอ้โหพอได้กินแล้วอะรู้สึกว่ามีแรงขึ้นจริงๆนะน้องนุ่มๆเนี่ยไปให้คีโมกลับมากินอะไรไม่ได้เลยเนาะกินได้แต่โปรตีนของน้องนุ่มๆเนี่ยตอนนี้ลุกขึ้นจากเตียงได้แล้ว มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าลูกนะไปให้คีโมมา กินอะไรไม่ได้เลย แต่ลูกกินโปรตีนของน้องนุ่มๆได้นะคะ ดีต่อใจมากๆเลยโอ้โหอันนี้เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลย แล้วก็เข้าใจหัวอกพี่ๆทุกๆคนเลยว่า เวลามันกินอะไรไม่ได้อะมันกินไม่ได้จริงๆนะ คนเป็นมอม้าเพราะน้องนุ่มๆก็เป็นเหมือนกันนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ พิมพ์คำว่าโปรตีนใต้คลิปนี้เลยค่ะ จะส่งโปรโมชั่นเด็ดๆไปในกล่องข้อความให้เลือกค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย